คลิปนี้จะมาแนะนำการเปิดโหมดนักพัฒนาในมือถือ Samsung เพื่อทำการปรับแต่งกันนะครับ โอเค ทีนี้ในการปรับแต่งเราจะทำยังไง ขั้นแรกเลยไปที่ตั้งค่าของมือถือนะครับ ไปที่ตั้งค่าแบบนี้ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราไปที่คำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะ ไปที่เกี่ยวกับโทรศัพท์จากนั้นกดเข้าไปครับ พอกดเข้ามาเนี่ยตัวโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ยมันจะถูกซ่อนอยู่นะครับ เราจะต้องเข้าไปที่คำว่าข้อมูลซอฟต์แวร์นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เรามองหาคำว่าหมายเลขรุ่นครับ นี่แบบนี้ จากนั้นกดย้ำครับ ย้ำ7ครั้งเลย ย้ำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันบอกว่าเปิดโหมดนักพัฒนาซอฟต์แวร์แล้ว จากนั้นให้เรากดย้อนกลับครับ กลับไปที่หน้าแรกของตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วอยู่ใต้เกี่ยวกับท่านจะเห็นนะครับ ทางเลือกนักพัฒนาเห็นไหมผู้พัฒนา โอเค หลังจากเราเข้ามาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันแรกที่เราจะทำการปรับแต่งคือการปลดล็อก OEM ตัวนี้ การปลดล็อก OEM หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราเปิดตัวนี้แล้วนะครับ เวลาเราคืนค่าโรงงานหรือล้างเครื่อง มันจะไม่ถามหา Google ไม่ถามหา Gmail นะครับ ไม่ติด Samsung Account ก็คือเกี่ยวกับพวกป้องกันการล้างป้องกันการตั้งค่า มันจะปิดลงทั้งหมดเลยนะครับทำให้เราสามารถเซตค่าได้เหมือนกับเวลาเราซื้อมือถือมาใหม่ มันจะไม่ถามหารหัส จะไม่ถามหา Samsung Account อะไรสักอย่างนะ จากนั้นเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ตัวต่อไปที่เราจะปรับก็คือปรับเกี่ยวกับการแสดงผลของหน้าจอนะครับ ซึ่งการปรับตัวนี้จะทำให้เวลาเราใช้มือถือมันจะลื่นขึ้นนะครับ เหมือนกับว่ามันแสดงผลได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับ เนี่ยให้มาตรงนี้นะครับ อัตราการเคลื่อนไหวของหน้าจอตัวนี้แหละครับ ปกติเขาจะตั้งมาที่1นะครับ ให้เราปรับเป็นที่ 0.5 นะ ซึ่งจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะการปรับแต่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใต้ข้างล่างเลยนะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ความกว้างต่ำสุดถ้ามือถือสำหรับเล่นเกมเนี่ยเขาจะปรับให้ตัวเลขเยอะๆนะครับ แต่ถ้าเราอยากให้มือถือลื่นขึ้นเนี่ย เราต้องปรับให้ตัวเลขลดขนาดลดลงนะ ตัวนี้ปรับมาที่ 384 ผมปรับที่ 360 นะครับ จะทำให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้น พอตัวหนังสือใหญ่ขึ้นนะครับ การแสดงผลก็จะเร็วขึ้นตามด้วย ต่อมาอีกตัวหนึ่งที่จะปรับนะครับ ก็คือการไม่เก็บกิจกรรมนะ ถ้าเราเปิดตัวนี้นะครับ มันจะทำให้เวลาเราพักลงแล้วแอปไหนที่เปิดไว้มันจะปิดเองนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือขีดจำกัดการพื้นหลังเนี่ยครับ ตัวเนี้ยสำคัญเลยนะ เราก็เลือกให้มันทำงานพื้นหลังหรืออาจจะไม่เลือกเลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะทำให้มือถือมันไม่ดึงแรมมาใช้นั่นเองนะครับ ในแอปที่มันถูกใช้งานพื้นหลังนะ โอเค ตัวต่อมานะครับก็คือการบังคับให้ใช้งานที่จะเก็บภายนอกเนาะนะครับสำหรับท่านไหนที่มี memory นะครับ เราอยากส่งแอปไปไว้ที่ตัว SD card นะครับ เราก็สามารถทำการปรับได้นะครับ นี่โดยการปรับตรงนี้นะ สักครู่นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ บังคับให้แอปสามารถใช้ที่เก็บภายนอกได้ เวลาเราจะย้ายเราก็กดแช่ที่แอปนะครับ แล้วก็เลือกที่จะเก็บ ถ้ามีตัว SD card เนี่ย มันก็จะทำการให้เราเลือกได้นะครับ เลือกไป SD card ก็แค่นั้นเองเนี่ยตัวนี้มือถือของเรานะครับ Samsung A12 ก็หลังจากเราปรับแต่งก็ถือว่าลื่นขึ้นนะครับสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือนะครับ Samsung A12 อยากปรับแต่ง อันแรกเลยก็คือ OEM นะครับสำคัญเลยนะครับ หลายท่านล้างเครื่องแล้วติด Gmail นะครับ ติด Samsung Account ถ้าเปิดแบบนี้เราก็จะไม่ติดอีกครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ